จะเป็นยังไงเมื่อแก๊งยากุซ่าเล่นเกมฟีฟาย เสียชีพอย่าเสียสัตว์ เคยถามตัวเองบ้างไหมเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไงฮายากุซ่า อ๋อโทษทีแยกย้ายฟาร์มได้ครับ เดี๋ยวทุกคนรวมตัวก่อนครับ ทุกคนรวมตัวใหม่ครับ พวกเองเหมือนไม่เคารพหัวหน้าแก๊งอ่ะ อันนี้หัวหน้าแก๊งยากุซ่านะ แล้วนี่อะไรครับอันนี้สักลายหรือนอนทับหนังสือพิมพ์อ่ะ สภาพเองนะ ไปเอาสกอตไบรท์ถูออกเลย นี่ดูลายหัวหน้านี่ดูความคมชัดครับผม พี่ใช้หมึกอย่างดีไง แม่เสือสาว
ว่าไงครับหัวหน้า
เองไปตามหาดาบคาตานะที่ดีที่สุดให้ข้า พี่ขอดาบคาตานะแบบฟันทีเดียวแบบหัวหลุดอ่ะ
หัวหน้าครับ
ครับ
เขาเจอดาบซามูไรครับ
เอามา ทิ้งดาบไม่ค่าน้องรัก ดีมาก นี่แหละสิ่งที่ข้าตามหา ยากูซ่า มาแล้วทุกคนคือแบบว่าตอนนี้พี่ก็ได้ดาบแล้วนะครับคือเป็นหัวหน้าแก๊งมันก็ต้องพกดาบอะทุกคน
Okay.
ยากุซ่ามันใช้ดาบใช่ไหมวะ
หัวหน้าครับ
ครับผม
อยากได้ดาบมั่ง
Nope.
ไม่ได้หัวหน้าต้องใช้ดาบ ฝีมือเองว้ายมีคนยิงว้ายกีเป็นแต๋วเลยอุ๊ย หัวหน้าโดนยิงหัวหน้าโดนยิง เอา ไอ้ยากูตึงกำลังไว้ตึงกำลังไว้
โอ้หัวหน้าหัวหน้า
ไว้ ใจเย็นใจเย็นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
Okay.
เฮ้ย ใครล้มวะ ให้ตายเถอะมันมาเยอะมันมีเยอะมันมีเยอะนะ ว้ายบนเขาก็มาอ๋อไอ้วอหัวหน้าหมด ฟังหัวหน้านี่คือคำสั่งวิ่งไอเอวิ่งด่วนมันมาเยอะเกิน
Run.
ไม่ได้เราต้องห้ามหนีอย่ากูห้ามหนีตายไปตาย เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
อยู่คนเดียวหัวหน้า
โอ้ยหัวหน้าโดนยิงหัวหน้าโดนสไนยิง
หัวหน้าอยู่คนเดียว
โอ้ลูกน้องมันไม่มาดูเลยเว้ย ลูกน้องขอยาด่วนเร็วๆขอยาด่วนหัวหน้าใกล้จะสิ้นละ
Nope.
หัวหน้าใกล้จะซีแงแก่แล้วเอายามาให้หัวหน้าด่วนๆเร็วๆ ข้างบนข้างบนข้างบน ไปตายจ้า จอ มันจะตายไม่ตาย นี่ไงล่ะบางอาจมาเด็ดหัวหัวหน้า ไอ้ยากูฆ่าได้อย่าไม่ได้เว้ย เดี๋ยวตานี้หัวหน้าก็จะเปลี่ยนแผนเล่นนิดหน่อยนะครับคือแบบว่าหัวหน้าจะเล่นแบบเล่นปืนคู่อะครับ เล่นแบบระยะประชิดอะ อยากโดนมีดโดนปืนอะระยะเผาขนอะจัดให้หน่อยดี มีเปล่า คือแบบยิงไกลๆมันแบบลูกตุ๊ดเล่นอะอุ๊ย มันแบบมันลูกผู้ชายเขาต้องแบบซึ่งหน้าครับน้องๆแบบแลกกันไปเลยอะหัวต่อหัวอะไรเงี้ย
Okay.
โอ้ยมีแต่กระสุนลูกซอง
ว้าย เอาละในที่สุดเวลาที่ข้ารอคอยก็มาถึงเข้ามาเลย เฮ้ยเซฟตี้ว้ายทำไมยากุซ่าลงเป็นขนมต้มแบบนี้หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยพี่ต้องเล่นระยะประชิด เฮ้ยทุกคนตอนนี้ยากุซ่าก็โดนหลุมนะครับน่าจะแบบว่า28ตัว จะดาว เป็นไงล่ะ
อ้าวมันมาแล้ว
เอ้ย ดาวหนึ่งไอ้ไซตี้
หัวหน้าข้ามต่อสิ
ใจเย็นน้องชายอย่าไปยีแรกอย่าไปยีแรก
โอ้หัวหน้า
ตาย10ตัว ดูดิครับน้องๆคือแบบว่าแกงนี้ก็หนีแบบหางจุกตูดอะครับเจอพี่แบบว่ากาดยิงอะ คือแบบหัวหน้ายากูมันก็แบบว่าคมระยะประชิดอยู่แล้วอะระยะจงระยะจูบอะถนัดเลยอะ
Okay.
แต่ว่าตัวสุดท้ายพี่จะใช้คาตานะฟันนะครับคือแบบว่าเป็นการประกาศศักดายากุซ่าทุกคน คือแบบพี่จะใช้ดาบแบบเอาที่หนึ่งอะน้องๆก็รอดูแล้วกันนะครับว่าพี่พูดจริงหรือเปล่า การเป็นยากุซ่านั้นน่ะน้องๆก็ต้องแบบว่ามีความกล้านะครับผม คือแบบมันต้องมีใจนักเลงอะตบเด็กเตะหมาด่าคนแก่ต้องมาต้องมีหมด แต่ตอนนี้มันไม่มีหมานะครับพี่ก็เลยไม่ได้เตะให้ดูนะครับ ตอนนี้เหลือ10คนครับผมเฮ้ยคือแบบว่าตึงจ้าด อยู่กลางวงด้วย
หัวหน้าเจอแล้วเจอแล้ว airdrop หัวหน้า สอง
โอ้โหเยอะ
ตัวสอง
จะดาวจะดาว โอ้ โอ้
หัวหน้าลุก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 
เจ็บหนึ่ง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  จอยวะจอยวะ มันเป็นนะมันเป็นนะมันเป็นนะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งไอ้แก๊งนี้มันเป็นนะไอ้ยากู คือตอนนี้ก็เหลือ3ตัวนะครับน้องๆคือแบบมือพี่เริ่มสั่นอ่ะพี่ต้องเอาดาบไปพิชิตหัวมันนะครับตัวสุดท้ายอ่ะ คือแบบพี่ต้องงัดแบบวิชาทั้งหมดที่พี่ร่ำเรียนมา
Okay.
ลงมาลงมาแล้ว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 หลังต้นไม้หลังต้นไม้ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ ไม่เป็นว่ามันเป็นว่าจอยวะจอยวะ โอ้โหบ้านขายไอติมวอลหรือเปล่า นี่ไงล่ะดาวหนึ่งโดนหัว อุ้ยเฮ้ยอะไรระเบิดวะเฮ้ยอะไรระเบิดต่อหน้าวะ เฮ้ยขี้เกือบแตกไว้นึงขอปั๊มยาก่อน ไอ้เพื่อนมันเหลือตัวเดียวเพื่อนมันเหลือตัวเดียว ได้เวลาได้เวลาได้เวลาใช้ดาบคาตานะ ในที่สุดโชคชะตาของยากุซ่าก็มาถึงครับผมอย่าตายนะอย่าตายนะเอ้ย ไอ้ยากู โอ้น้องๆมันอยู่ไกลเกินนะครับ
รอมันเดินมา
เดี๋ยวพี่ยิงตัดกำลังก่อนพี่ยิงตัดกำลังก่อน มาเลยยากู งัดเลยละกันมันแบบ ระยะดาบมันจะได้ไหมวะทุกคนมา ลองดู เฮ้ยแลกเลือดแลกหนองผิวจัดผิวจัดหัวหน้าแก๊งมันผิวจัด มาดีมา มาดีมาอุ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเล่นซอง เฮ้ยไหวอยู่พี่ไหวอยู่พี่ไหวอยู่ ว้ายโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหเต้นไก่อีก ไม่มีไอ้บอกอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันพลาดได้ไงวะทุกคน ยากุซ่ามันไม่เคยพลาดนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแก้ตัวครับผมคือแบบว่าพี่ต้องเอาแบบคาตานะเด็ดหัวอันดับหนึ่งอ่ะ
Okay.
อันดับหนึ่งมันต้องเป็นพี่อะครับน้องๆเฮ้ยแต่ตอนนี้พี่ก็ว้ายเจอคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาดิครับ แตกหนึ่งสวยพี่สวย สับโหดเหมือนกดเมียเรียบร้อย นิ่มๆ คือแบบว่าตังเมื่อกี้ไอวอลพี่มันน้อยเกินไปนะครับพี่เลยเอาไม่ได้ไง แต่ตอนเนี้ยพี่ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่จะเตรียมไอวอลประมาณสัก80ลูกอะ
ตายอย่างสองตัวแล้วเหรอ
เหลือสองตัว
การเล่นดาบมันต้องใช้ไอวอลครับผมมา โอ้ my god ไอวอลอย่างเยอะ
พี่นี้ตายแล้วเหรอ
โอ้ดูดิทุกคนโอ้ไอวอลเพียบตาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ยากุซ่าต้องทำภารกิจให้สำเร็จห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
Okay.
จังหวะนี้พี่พร้อมแล้วที่จะทำการใช้ดาบคาตานะเด็ดหัวศัตรู เหมือนมันจะอยู่ในบ้านเล็กว่ะทุกคนเฮ้ยรอมันออกมาก่อน
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ออกมาสิวะวงมาแล้วครับผมเอ้ยไม่โดน ไม่แน่มาเลยคาตานะลุยเลยลูกพ่อ มาแล้วไอ้บอเพียบตานี้มาดิ ไอ้ซาบูยากูยาว ยาฮู เวลีกูจ้า ก็อย่างที่บอกครับยากูฆ่าได้ยามไม่ได้เว้ย โอเคครับผมทางน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์เพื่อรับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ ฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนลอนนอยด้วยนะครับผมจุ๊บๆ